ครับค่ำๆมื้อแลงครับมื้อนี้เจ้าของสวนมาเองครับ ทุเรียนภูเขาไฟศรีเกษขุนหาญครับพี่เขียดมาเองครับมื้อนี้
ปอกเลย
หลัง <laughs> ปอกเลยนี่
ซิมเบิงมันแซ่บบ่
มันเป็นจั่งใดนี่
อื้อ
มันคือเบียร์บ่พี่
เอ้ย
อืมหลังจากที่ไปเห็นแต่ต้นครับมื้อนี้มาเบิ่งปาดเลยครับนี่
เอ้ ย ปาด
โอ้สุกคักเด้นี่แบบนี้นี่
อืมอันนี้สุกครับ
เสียงแบบนี้นี่
หนุ่มละมุนครับปาดอืม
ละลายในปากบ่
ละลายเลยละ
ละลายเลยบ่
ครับละลายเอ้
โอ้มีเทคนิคในการปาดเนาะ
ย ครับเอ
อืม
้ย
สีหน้าก่อนนะจ๊ะ
อืมสีหน้าคนปาด
เออโอ้โหยอันนี้เป็นไอติมแล้วบ่ทัน
โอ้โฮ เปลือกหนาแหน่แม่นบ่นี่
มาไกล มันสีหนาแน่อยู่หน่อย
ลูกแรกไง
ปีแรกแม่นบ่
ครับ แต่แต่ต้นครับ บางต้นมัน ครับบางต้นก็หนาหนาแน่
อืม
ครับ
อ่าให้ตาก่อน
จั่งซี้เลยแม่นบ่
ครับ
เอาให้ตางาลองลองชิมเบิ่งก่อนอันดับแรก
อ่า
งานครับ
เอา
โอ้ยชิวชิวชิวเลย
อืม
เอ้ยหอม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 โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เราแกะบ่ได้นี่
นะ
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้อยู่
ทุเรียนปานนี้แกบ่ได้หรอกซอยซอยบ่ได้หรอก
อืม
เอาชิมดูหน้าตาเอา
อืม
หน้าตาเป็นไงกัดหัวกัน
อืมนะแกะเบิ่งอ้อในน้อยเนาะนั่นน่ะ อืม
อืม
แซ่บๆอืม การันตีแล้วแซ่บแล้ว
เอ้ยอย่างนี้สวยงาม
ยายบัดนี้ยายบัดนี้
ใหญ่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 
โอ้ยายยายไอ้บ้วนหมากเลยบัดนี้
โอ้ยหอมหอมโอ
ทิ้งน้ำหมากเลยบัดนี้ อืม โอ้
ย้ หอมหอมหอม
อืม
ยายจะแกะเป็นไหมเนี่ย
ยายทิ่มน้ำหมากเลยบัดนี้ เบิ่งพี่วิทย์สิทิ่มกระป๋องเบียร์บ่บัดนี้ถ้าเบิ่งเบิ่งบัดนี้
กินได้อยู่บ่
ให้ทิ่มบ่กระป๋องเบียร์น่ะ
กินเบียร์แล้วเขาบ่ให้
เบียร์แล้วกินแล้วบ่ให้กินมาโอ๊ยหมด
บ่แล้วแล้ว
หมดสิทธิ์ซะนะหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ซะนะ
ยังยังยังต้องกินดอก
อืม
อ้าวมันได้กินเลยนะ
บอบอบอ
อืม
โอ้พอดีอยู่
เฮ้ยโอ้โหหลักจอละโค
โอ
โอ้
ย
้
พ่วงพ่วงพ่วง
ย
ไปอ้าวจานกิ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 นอ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว
เออเจ้าของสวนนี่เซิร์ฟ
เจ้าของสวนมา
ไม่แอมนะ หวาน
หวาน
อืมหวาน
หวานแต่ง่าเต็มปากเต็มคำเลย
โอเคเลยครับ โอ้ หวานครับทุเรียนทุเรียนปีแรกครับสุดยอดครับ
อร่อยจริง
หอม
ตัวนี้ซ้ำมันตก
ๆอร่อยจริงๆ
มันตกโอ้ยชิมเบิ่งแหน่เด้ออืม
อ้อ
อืมอืม
โอเคเลยครับ
ตู้วางเบียร์ก่อน
อ้าวว่างเบี้ยอีหลีว่ะบ่แต่สิเทถิ้ม
ละมุนละมุนละมุนปาก
โอ้ละมุนละมุนปากอืม
คือคืออยู่ นี่อาจารย์
อืม
มันต้องมันมันต้องส่วนนี้อาจารย์มันถึงจะเนียน
อืม อืม เป็นยังไง
อืม อืมทุกรสชาติเลยแหละอาจารย์
อืม
หวานได้มันอืมครับ
หวานมันเนาะ อืม
ทุกรสชาติเลยครับ
สุดยอดเลย นี่ครับ หลังจากที่ไปเบิ่งอยู่สวนครับมื้อนี้โอ้น่ะกินกันทั่วหน้าเลย อืมโอเคครับผมนะปีหน้าต้องเปิดจ้องตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยปีหน้านี่
ต้องให้ติดหน่วยก่อนถึงจองได้
อืม แม่นแม่นครับ อืม จันมิ่งจันมิ่ง
จันไม่โอ
โอ้
ยขึ้นได้น้อยแต่ว่าเสียใจเพราะว่า
้ย
เอาซิมซิมอันนั้นนะยิ่งอร่อย
เขาให้กินในเด้เขาบ่ให้กินเปลือกเด้อย่าไปหากินผิดเด้
โอ้ยบ่ผิดแล้ว
บ่แม่นบ่บ่แม่นว่าสิกินเปลือกเอาในไปถิ่มบ่แม่นเด้อืม อืม โอเค โอเคครับผม
ไอ้ยานี้ได้ยังอ๋อได้ยัง
อืม
ได้แล้วได้กับแม่แล้วเป็นไร
อืม
ไอ้หนูยังไม่ได้กิน
แถมแถมนี่ แถมต่างงาน
ของแถมของแถม
โอ
อ้ืม
ยแซ่บแซ่บแซ่บ
โอเคครับเฮ้ย เต็มปากเต็มคำแล้วบัดนี้ โอเคครับ สวัสดียามมื้อแลงครับ
มาซิมหน่อยๆ
กินให้เขาได้กินให้เขาอยู่เด้อนี่
กินมาหลายแล้วล่ะ เห็นคนอื่นกินแล้วมีความสุขอะอิ่มเพื่อนล่ะ
โอเคครับ อ้ายบ่ว่าแล้วคนปลูกเนาะอืม